บรรยากาศเอาควายเข้าคอกจ้า อลมุนอลหาด <laughs> เอาเล็มบ่เคยได้กินตี้ งามตา ตัวเพิ่นเข้าแล้วก็มีค่ะเนี่ยเพิ่นจะเข้า ตัวไหนยังไม่อิ่มก็ไม่เข้าให้แม่จับด้วยลูก สาวใหญ่น้องงามตาเบิ่งขาจ้ะ ไปแล้วลูกเข้าคอก ท้องกับพี่ปานเพชรได้สามเดือนแล้วค่ะ โบแต่ละตัวแม่ไปลูกไป เข้าคอกเข้าคอก ไป ไปเร็ว มาเร็ว มามามา ไปปิดคอกก่อน เอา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  <laughs> เอาเอาเอาเข้าไป ระบบเฮากะบ่ทันได้เฮ็ดอย่างดีเถอะจ้ะก็จะเป็นไม้นี่จ้ะงามตาอย่าออกไปเด้ ใส่ขอน ตาตาออกมาแล้ว เอ้ยจ้ะ มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอกแล้วลูก ไปแล้วไปไป ตุ้ยนุ้ยไปแล้ว เข้าไป ไป มันก็สียากแน่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ หืม หืม